พี่มาร์ค ฉันเอาข้าวมาให้
หลิงเป็นไงบ้าง โอเคไหม
งานแค่นี้สบายมาก ไปกินข้าวกันเถอะ
ไป
คุณเลิกกับผมไปไม่นาน คุณมีแฟนใหม่แล้วเหรอหลิง
หลิง หลิง
ฮะ ว่าไงพี่มาร์ค
โอเคไหม
ฉันโอเค
พี่ถามเลยหน่อยสิ ทำไมหลิงถึงเลิกกับบอสเขาอ่ะ พี่ดูดูแล้ว พี่ว่าหลิงยังรักบอสเขาอยู่นะ
พี่ก็รู้ ว่าบริษัทเราล้มละลาย ให้เขาไปเจอคนที่ดีนั่นแหละ ถูกแล้ว ครอบครัวเราเป็นหนี้ตั้งหลายล้าน ฉันไม่อยากให้เขามาลำบากไปกับฉันอะ
พี่ว่าบอสเขารักหลิงมากเลยนะ หลิงกลับไปง้อเขาเถอะ
พี่ดูสภาพฉันตอนนี้สิ จะให้ฉันไปง้อเขาเหรอ เขาควรเจอผู้หญิงที่เพียบพร้อมกว่าฉัน ฉันว่าเราแตกต่างกันเกินไปอะ
หลิง พี่จะบอกอะไรให้ฟังนะ พี่ก็เป็นผู้ชายคนหนึ่ง เวลาที่พี่รักใคร พี่ก็อยากดูแลเอาใจใส่เขา เวลาเขาเดือดร้อนมีปัญหา พี่ก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเขา มันไม่สำคัญหรอกนะหลิง ว่าเราจะรวยหรือจนอ่ะ แค่เรารักกัน เข้าใจกัน ช่วยกันสร้างอนาคตไปด้วยกัน พี่ว่าแบบนี้มันมีความสุขมากกว่าอีกนะ
พี่มาร์ค
หลิงรีบกลับไปง้อเขาเถอะ
พี่บอส พี่รักฉันจริงๆไหม
รักสิหลิง รักมากๆด้วย พี่จะอยู่ข้างหลิงตลอดไปนะ
ฉันก็เหมือนกันนะ ฉันจะอยู่ข้างพี่ตลอดไป ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไร เราจะไม่ทิ้งกันไปไหนนะ
พี่ก็เหมือนกันนะ สัญญา
สัญญาค่ะ พี่บอส พี่บอส ฉันขอโทษนะ ที่ฉันไม่ได้ทำตามสัญญา แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าฉันขาดพี่ไม่ได้ เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นแล้วหลิง พี่อยากให้หลิงดูแลคนที่หลิงรักที่สุด โดยเฉพาะแฟนของหลิง เรื่องของเรามันจบนานแล้ว อย่ารื้อฟื้นเลย
หมายความว่ายังไงพี่บอส
ก็หลิงมีแฟนใหม่แล้วนี่ หลิงกลับไปดูแลเขาเถอะ เรื่องของเรามันจบแล้วอะ
พี่หมายถึงพี่มาร์กเหรอ พี่มาร์กเป็นพี่ชายแท้ๆของฉันเอง ตั้งแต่ฉันออกจากชีวิตพี่ไป ฉันไม่ได้มีใครเลยนะ
อะไรนะหลิง แล้วทำไมหลิงไม่บอกพี่ ปัญหาใหญ่ขนาดเนี้ย ทำไมหลิงเลือกจะเก็บไว้คนเดียวล่ะ หลิง นี่คุณขายบ้านเหรอ หลิงเป็นคนบอกพี่เองไม่ใช่เหรอ ว่าถ้ามีปัญหาอะไร หลิงจะบอกพี่ หลิงสัญญากับพี่ได้ไหม ถ้าเรากลับมาเป็นเหมือนเดิม หลิงมีอะไรหลิงจะบอกพี่ จะไม่ทิ้งพี่แบบนี้อีก ได้ไหม
ค่ะ ฉันจะไม่ทิ้งพี่ไปไหนอีก
ไทย ฉันแท้งลูกแล้วนะ
คุณแท้งลูก ทำไมผมไม่รู้เรื่องอ่ะ คุณแท้งตอนไหน
แท้งตั้งแต่ต้นเดือนแล้ว
ทำไมคุณไม่บอกผมอะหนูนะ หรือคุณมีอะไรปิดบังผม
ก็ฉันไม่กล้าบอกคุณไงล่ะฉันกลัวว่าถ้าฉันบอกคุณไปอ่ะคุณจะไม่ยอมแต่งงานกับฉันฉันกลัวว่าคุณจะไม่รักฉันอีกอ่ะ
มันไม่ใช่เหตุผลหรอกหนูนะ หรือที่จริงแล้วคุณไม่ได้ท้อง คุณให้กูเรื่อง เพื่อแกล้งมาหลอกผมอะ ทั้งหมดนี้มันเป็นแผนของคุณใช่ไหม
ฉันท้องจริงๆคุณก็เห็นอยู่อ่ะคุณเองไม่ใช่เหรอที่พาฉันไปตรวจอ่ะ หลักฐานยืนยันก็มีอยู่นี่คุณก็เห็นไม่ใช่เหรอ
ใช่ ผมไปกับคุณ แต่ผมอยู่ด้านนอก ผมไม่ได้เข้าไปกับคุณนี่ คุณอาจจะไปเอาฉี่ใครมาหลอกผมแล้วหาว่าท้องก็ได้
ฉันจะทำแบบนั้นทำไมไทยทำไปเพื่ออะไรคะ
เพื่อค่าสินสอดไงหนูนะ พ่อแม่คุณอยากได้ค่าสินสอดไม่ใช่เหรอ จนต้องเร่งให้เราสองคนแต่งงานกันเนี่ย เรื่องทั้งหมดเนี่ย มันเป็นแผนของคุณใช่ไหม
ถ้าคุณคิดว่าฉันเลวขนาดนั้นอะ เราสองคนไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันแล้วก็ได้ ต่างคนต่างอยู่ไปเลยเลิกกันไปเลยไหมล่ะไหนๆเด็กก็ไม่อยู่แล้วอะ
หนูนะ เราเพิ่งแต่งงานกันเสร็จนะ ผมเสียค่าจัดงานไปเท่าไหร่ เสียเวลาเสียค่าสินสอดไปอีกเท่าไหร่ อยู่ๆคุณจะมาบอกเลิกผมอย่างนี้เนี่ยนะ อ๋อ หรือจริงๆแล้วเนี่ย คุณไม่เคยรักผม แล้วคุณก็ไม่เคยท้อง เพราะเรื่องทั้งหมดเนี่ยคุณหลอกผม
คุณคิดแบบนี้ก็ไม่ถูกนะไทย ฉันคบกับคุณมาตั้งหลายเดือน ฉันเสียตัวให้คุณเหมือนกัน ก็แฟร์ๆแล้วนี่ไม่มีใครได้ไม่มีใครเสีย
หนูนะ ที่ผมพูดเนี่ย ผมไม่ได้อยากเลิกกับคุณนะ แต่ผมอยากปรับความเข้าใจ ผมอยากรู้ ว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันคืออะไรก็แค่นั้นเอง
ก็คุณไม่ไว้ใจฉันนี่ถ้าคุณไม่ไว้ใจฉันน่ะฉันจะอยู่กับคุณไปทำไมล่ะ ขนาดตอนนี้อ่ะคุณยังพูดไม่รู้เรื่องเลย ฉันว่าเราเลิกคุยเรื่องนี้กันเถอะ รอคุณอารมณ์เย็นลงแล้วค่อยมาคุยกัน
อ้าวหนูนะ คุณจะไปไหนอ่ะกลับมาเดี๋ยวนี้นะ
กินเยอะๆนะคะ
หนูนะ ไอ้ผู้ชายคนนี้มันเป็นใคร นี่ เราเพิ่งทะเลาะกันตอนบ่ายตกเย็นมาเนี่ย คุณก็มานั่งกินข้าวกับผู้ชายแล้ว มันใช่เรื่องไหมหนูนะ
อะไรของคุณเนี่ยไทย ฉันก็แค่มานั่งกินข้าวกับพี่เขาไม่ได้มีอะไรกันซะหน่อย
ถ้าแค่มานั่งกินข้าวเนี่ย ทำไมต้องเป็นผู้ชายด้วย ผมก็เป็นสามีคุณนะทำไมไม่ชวนผม
ก็วันนี้วันเกิดฉันพี่เขาอยากมาเลี้ยงข้าวฉัน อีกอย่างฉันเพิ่งทะเลาะกับคุณเมื่อกี้นี่เองถ้าฉันชวนคุณไปอ่ะฉันก็คิดว่าคุณคงไม่มากับฉันอ่ะ
คุณรู้ได้ไงว่าผมจะไม่มา หนูนะ วันเกิดคุณทั้งทีเนี่ย คุณควรจะอยู่ฉลองกับสามีของคุณสิ ไม่ใช่ชายอื่น ผมอุตส่าห์เตรียมเซอร์ไพรส์คุณ เตรียมง้อคุณเนี่ย แล้วดูสิ่งที่ผมมาเจอสิ คุณมานั่งกินข้าวกับชายอื่น แถมไม่พอ ยังอัพรูปลง story หนูนะ คุณว่าผมควรรู้สึกยังไง
ไทยฉันขอโทษนะก็ฉันไม่รู้นี่ว่าคุณเตรียมเซอร์ไพรส์ฉันน่ะแต่ฉันกับพี่เขาไม่ได้มีอะไรกันจริงๆนะ
ใช่ครับคุณ ผมเนี่ยเป็นรุ่นพี่ของหนูนา แล้วเราก็รู้จักกันมานานแล้วด้วย วันนี้เป็นวันเกิดของน้องเขา ผมแค่ชวนน้องเขามาเลี้ยงฉลองแค่นั้นเอง ไม่ได้มีอะไรเกินเลยกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะคุณ
ถ้าคุณไม่สบายใจเนี่ย ผมกลับก่อนก็ได้นะครับ หนูนาพี่ขอตัวก่อนนะ
ขอบคุณนะพี่ม่อนที่มาเลี้ยงข้าวฉันในวันนี้ ขอโทษด้วยนะพี่ที่แฟนฉันเข้าใจพี่ผิดอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกหนูนะ ยังไงก็ คุยกันดีๆแล้วกันนะ
คุณ ฉันขอโทษนะฉันผิดเองแหละ นี่คุณหายโกรธฉันได้ไหมอ่ะนะ
ครับ ผมก็ต้องขอโทษคุณเหมือนกันนะ เมื่อตอนบ่ายอ่ะ ที่ผมพูดดูถูกคุณไว้อ่ะ เรากลับบ้านกันนะ
ค่ะ
ผมมีเซอร์ไพรส์ไว้ให้คุณด้วย
ตื่นเต้นจังเลยค่ะ เหนื่อยไหมคะมานอนพักกันเถอะไป
อ้าวไทย
พี่เจน เอ่อคือ ผมกับหนูนาเนี่ย เราดีกันแล้วนะ
เมื่อกี้แกไม่ได้พูดแบบนี้นี่ อ้าวไทย มีอะไรกันหรือเปล่า เสียงดังโวยวายเชียว พี่ก็มัวแต่เปลี่ยนเสื้อผ้า
เมียผมมาดิพี่ มาหลอกผมอะ รู้เรื่องรู้อะ ว่าผมอยากมีลูก แต่มันยังมาแกล้งท้อง เพื่อหลอกให้ผมแต่งงานกับมันอะ ตอนนี้ผมสับสนกับชีวิตมากเลยพี่
แกต้องเข้มแข็งนะไทย เขาไม่รัก ไม่ใช่ว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่ไม่ได้นี่ ผู้หญิงน่ะ ถ้าเขาได้บอกเลิกเราแล้ว แสดงว่าเขาไม่เคยสนใจและไม่เคยรักเราเลย ตัดใจเถอะนะ แล้วกลับมารักตัวเอง เชื่อพี่สิ
ขอบคุณนะพี่เจน ที่เตือนสติผมอะ
ไม่เป็นไรหรอก ว่าแต่แกเถอะ ตัดใจได้จริงหรือเปล่า ไม่ใช่ว่ากลับไปง้อเขาอีกนะ
ไม่มีทางแล้วพี่ ผมไม่มีทางกลับไปง้อมันเด็ดขาด ผมจะไม่ให้มันหลอกผมครั้งที่สองแล้ว คือ เมื่อกี้ผมโมโหอ่ะ แล้วผมก็โกรธด้วย แต่ ผมก็เลยพูดไปงั้นแหละ แต่ว่า ตอนนี้เนี่ย เรารักกันเหมือนเดิมแล้วนะ
เออ ช่างมันเถอะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะ
เออเออพี่เจน แล้วพี่เจนจะไปไหนอะ
ว่าจะไปหาอาหารเม็ดกินน่ะ ถ้าคุณอยากจะหย่า ฉันก็จะหย่าให้ แต่คุณต้องให้ฉันสิบล้าน และยกบ้านหลังนี้ให้ฉัน ส่วนลูก ฉันจะเป็นคนดูแลเอง แต่คุณต้องส่งเสียค่าเลี้ยงดูลูกให้ฉัน เดือนละห้าแสน ถ้าคุณยอมรับข้อเสนอนี้ได้ ฉันจะไปเซ็นใบหย่าให้คุณ
ได้ไม่มีปัญหา ผมใช่ตามที่คุณขอ พรุ่งนี้อย่าลืมนะเจอกันที่อำเภอเก้าโมง ชอบไหมจ๊ะ
โอ้ย สวยจังเลยอ่ะ ขอบคุณนะคะ สวยอ่ะ
บอส ค่าเลี้ยงดูลูกเดือนที่แล้วทำไมคุณถึงไม่โอนมาให้ฉัน
นี่ เดินหน้าตั้งมาขอเงินคนอื่นเขาแบบนี้อ่ะ คงไม่คิดจะเกาะแฟนฉันไม่ตลอดใช่ไหม
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเธอ
นี่ ลองคิดดูดีๆนะตอนนี้อ่ะพี่บอสเนี่ยเขาเป็นแฟนฉันไม่ใช่แฟนแกซะหน่อย นี่ คุณคะไหนคุณบอกว่าคุณอยากกับมันไปตั้งนานแล้วไงตอนนี้คุณยอมให้มันมาขอเงินเหรอคะตอนนี้คุณจะให้เงินมันเหรอฉันไม่ยอมอ่ะ
เอาเถอะที่รัก ต่อไปผมจะไม่ให้เงินเขาแล้ว โอเคไหมครับ
ก็ได้ น่ารักที่สุดเลยค่ะ
นี่ก็เที่ยงแล้ว เดี๋ยวพี่พาไปกินข้าวดีกว่า
ไปช้อปปิ้งด้วยนะคะ
ได้สิ
ไปค่ะ สวยจังเลยค่ะ
คุณบอสคะคุณบอสคะแย่แล้วค่ะ ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะคุณบอส
อะไร มีอะไรถึงได้วิ่งพลาดเข้ามาเนี่ย
ก็ผู้จัดการม่อนนะสิคะติดสินบนแผนกบัญชีตอนนี้หอบเงินหนีไปหมดแล้วค่ะ
อะไรนะ ทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วเราจะเอายังไงกันดีอะคะคุณบอส
โถ่เอ้ย ผู้จัดการม่อน เสียแรงที่ไว้ใจ เดี๋ยวผมจัดการเอง คุณออกไปก่อนนะ
ค่ะ
งั้นก็หมายความว่าตอนนี้คุณไม่เหลืออะไรแล้วนะสิคะ ถ้าคุณไม่เหลืออะไรแล้วทำไมฉันต้องอยู่กับคุณด้วยล่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ นี่คุณคบผมเพราะเงินนั่นเหรอ ที่ผ่านมา คุณไม่เคยรักผมเลยใช่ไหม
ที่ผ่านมาฉันไม่เคยรักคุณเลยที่ฉันรักอ่ะ ฉันรักแค่เงินของคุณเท่านั้นแหละ ต่อไปนี้คุณไม่ต้องมายุ่งกับฉันอีกนะ เสียเวลาจริงๆเลย ไหนวะ
หนูนา
เฮ้ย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 พวกมึงทุกคนอะ รู้กันเนี่ยบริษัทเราเรามีปัญหานะเว้ย
จริงเหรอวะ
จริงดิกูได้ยินคุณนาคุยกับท่านประธานอะเต็มสองหูกูเลย
จริงเหรอพี่แล้วเราจะเอายังไงกันต่อดี
กูว่านะ กูจะออกจากบริษัทนี้ละ ไปหางานใหม่ทำดีกว่า พวกมึงเอาไง
ไปด้วยหนูไปด้วยค่ะ
กูก็ไป
คุณกลับมาทำไมอีก
บริษัทของคุณกำลังมีปัญหาอยู่ใช่ไหม
คุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเจน บริษัทผมกำลังไปได้ดี อีกไม่นานก็จะขยายสาขา
ฉันได้ยินสิ่งที่พนักงานของคุณพูดหมดแล้วนะ ว่าบริษัทของคุณกำลังมีปัญหา ในบัตรนี้มีเงินอยู่ยี่สิบล้าน เป็นเงินที่คุณให้ฉันก่อนหย่า แล้วก็ ค่าเลี้ยงดูลูกที่คุณให้ฉันมาตลอดสองปี รหัสก็ เป็นวันเกิดของคุณนะ ใกล้เวลาเลิกเลี้ยงลูกแล้วงั้นฉันขอตัวก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนเจน พี่ผิดเองอ่ะ พี่ขอโทษที่ทิ้งเจนไปตอนนั้น เพื่อครอบครัวและเพื่อลูกของเรา ให้อภัยพี่ได้ไหม
ไม่ใช่ว่าฉันไม่พยายามตัดคุณนะ ฉันพยายามที่จะลืมคุณ แต่ทุกครั้งที่ลูกบอกคิดถึงคุณ มันทำให้ฉันนึกถึงคุณทุกครั้ง แต่พอฉัน นึกถึงสิ่งที่คุณทำกับฉัน มันก็เกินกว่าที่จะให้อภัย แต่พอฉันนึกถึงลูก ฉันเห็นหน้าลูก แล้ว ฉันก็อดสงสารลูกไม่ได้ที่ลูกต้องขาดพ่อ
เจน ไม่ว่าคุณจะให้อภัยผมเพราะอะไร ถ้าคุณให้อภัยผม ผมสัญญา ว่าผมจะไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก คุณให้อภัยผมนะเจน
คุณไม่ต้องสัญญากับฉันหรอก หลังจากนี้ ถ้าคุณจะทำอะไร ฉันอยากให้คุณนึกถึงหน้าลูกให้มากๆ
ฟินจังเลยอ่ะพี่แมน
ไอ้โรคจิตช่วยด้วยค่ะแกแกแกใครผู้หญิงในห้องน้ำเราช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
เดี๋ยวฉันลงไปก่อนนะ
มีมีคนแอบถ่ายผู้หญิงในห้องน้ำค่ะ ไหนคะโรคจิตไปทางไหนคะมันวิ่งไปนู่นแล้วค่ะคุณมันมันไปแล้วค่ะ เออเออ อันนี้ คุณสองคน ทำอะไรกันในห้องน้ำอะคะเออ ไปไปไปกันเถอะ เฮ้ย อะไรวะคนสมัยนี้ ไม่ลงทุนเอาซะเลยอะ ห้องน้ำสาธารณะยังไม่เว้นเลย เฮ้ย เฮ้ยไม่กล้าเข้าแล้วอะ
ไม่มีวี่แววมาเลยอ่ะ เอาไงดีเนี่ยพี่แมนฉันว่า มันต้องได้รูปเราสองคนไปแล้วแน่เลยอ่ะ หรือว่าต้องเป็นเมียคุณแน่เลยที่จ้างนักสืบให้มาตามเราอ่ะ
ไม่หรอกมั้ง ผมว่ามันน่าจะเป็นแค่พวกโรคจิตที่ชอบถ่ายผู้หญิงตามห้องน้ำทั่วไปแหละไม่มีอะไรหรอก
ขอให้เป็นอย่างนั้นจริงๆเถอะไม่อย่างนั้นอ่ะเราสองคนอ่ะซวยแน่
คิดมากเลย
ไปดูฝั่งนู้นดิ
จะถึงหรือยังอ่ะคุณ
อีกก้าวเดียวจะถึงแล้วค่ะ
พี่แมน พี่แมน
คุณอา มาได้ไงเนี่ย
เซอร์ไพรส์ยังไม่หมดแค่นี้นะ อย่าเพิ่งตกใจสิ เข้ามา
เฮ้ย ไทย นี่ นายมาได้ไงอ่ะแล้วนี่นายรู้จักผู้หญิงคนนี้ด้วยเหรอคะ
เจน คุณกับผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นชู้กันใช่ไหม
ฉันไม่เคยทำเรื่องต่ำๆอย่างที่คุณพูด เรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้ว คุณจะไม่ยอมรับอีกเหรอ
เออผมยอมรับก็ได้แล้วคุณน่ะกล้ายอมรับหรือเปล่าว่าไอ้หมอเนี่ยมันเป็นชู้ของคุณน่ะ
ไทยเขาเป็นนักสืบ ที่ฉันจ้างมาสืบเรื่องเลวระยำของคุณไงล่ะ
มันอาจจะเป็นพวกโรคจิตที่ชอบแอบถ่ายผู้หญิงตามห้องน้ำอ่ะไม่มีอะไรหรอก
ขอให้เป็นอย่างนั้นจริงเหอะไม่อย่างนั้นน่ะเราซวยกันแน่
อย่าคิดมากเลยนะคุณ
ไปหาฝั่งนู้นไหม
เจนครับ ผู้หญิงในรูปเนี่ย เป็นเมียผมเอง
ฮะ เป็นเมียของนาย โลกกลมจังเลยนะ แล้วนายจะเอาไงต่อล่ะ
ผมเกลียดการนอกใจที่สุด ผมกับเขาอ่ะคงจะจบแค่นี้นะ
ดี งั้นฉันมีแผน น่าสมเพชจริงๆเลยนะ จะหาใหม่ทั้งที หาที่ดีกว่านี้ไม่ได้แล้วเหรอ แต่ก็อย่างว่าแหละ ผีเน่ากับโลงผุ ช่างเหมาะสมกันจริงๆ
เจน ผมขอโทษนะ ครั้งนี้ผมรู้แล้วว่าผมผิดไปจริงๆอ่ะแต่คุณให้อภัยผมได้ไหม ผมสัญญานะว่า ผมจะซื่อสัตย์กับคุณคนเดียวผมจะไม่ทำให้คุณเสียใจเลยนะเจนนะ
พอเถอะ หมามันเคยกินขี้ ต่อให้ฉันเอาอาหารเม็ดชั้นดีให้มันกิน มันก็กลับไปกินขี้อยู่ดี
เจนนี่คุณเอาผมไปเที่ยวกับหมาเลยเหรอ มันจะมากเกินไปนะ
มันไม่มากไปหรอก ฉันไม่ใช่แค่จะเลิกกับคุณนะ แต่ฉันจะฟ้องหย่าคุณ ฉันจะทำให้คุณไม่เหลืออะไร ดูสิ จะมีหมาที่ไหนยังอยู่ข้างคุณอยู่ไหม อ๋อ แล้วกลับไปเก็บข้าวของของคุณออกไปจากบ้านของฉันให้หมด ฉันให้เวลาคุณแค่วันเดียว
เจน
ไทย คุณอย่าเลิกกับฉันเลยนะไทยไหนคุณบอกว่าคุณรักฉันไง คุณบอกฉันว่าถ้าไม่มีฉันแล้วคุณอยู่ไม่ได้ไง
ใช่ ผมเคยพูด แต่ตอนนี้ผมไม่ต้องการมันแล้ว ส่วนเสื้อผ้าของคุณเนี่ย ผมจะกองไว้ที่หน้าบ้าน
ไทย ไทยเดี๋ยวก่อนสิไทย กลับมาก่อนไทย แมนคะ ตอนนี้ก็เหลือแค่เราสองคน เราจะได้ใช้ชีวิตคู่กันแบบเปิดเผยสักทีนะคะ
โอ้ย นี่ คุณคิดว่าผมจะเอาคนอย่างคุณมาทำเมียจริงๆเหรอ ฮะ
ทำไมคุณพูดกับฉันแบบนี้อ่ะนี่คุณ คุณนี่มันหลอกฉันเหรอ
โอ๊ย ไปเถอะไปไป
ฉันเจ็บนะนี่ไปตีฉันเหรอคะนี่อ้า
นี่เป็นค่าจ้างทั้งหมดของคุณค่ะ
คุณเก็บไว้นะครับ ครั้งนี้ผมไม่คิดเงิน ถือว่าเราช่วยกันนะครับ
ยินดีด้วยนะคะ
ยินดี
ก็ ยินดีกับชีวิตใหม่ของคุณค่ะ